สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
บอกแอปเปิ้ลไหม
ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะคะ
โอ้แม่นดีอ่ะ โทรมา โอ้ย คิดออกแล้ว คนเลือก
ตกอยู่ทุกวันเลยปะ
นะ
ตกอยู่ทุกวันเลยปะ
ตกทุกวันเลยค่ะ
แบบเนี้ย
เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนอ่ะโอ้โหลมแรงมากเลยไม่กล้านอนเลย ขนาดนอนที่บ้านนะบอสอะ ลมแรงไฟดับยังอยู่นั่งตีห้า
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรนะ
โอ้ยเสียดาย เดี๋ยว
ลุงอย่าดึงอย่าดึงลุงอย่าดึง เอาลงใกล้ๆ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 
โอ้ยกินดีกว่า
หน่วยใหญ่เห็นอยู่แต่ว่าหน่วยน้อยหน่วยน้อยเขาเห็น
เฮ้ย ลุง ไอ้นายไปแล้ว มหาศาลแล้วมาเยอะนู่นน่ะ โอ้ย หน้าใหญ่มาก มึงเอาแล้วไอ้นายมึงเอาอีกแล้ว เขาไปหาปลาเลยไปหาปลา หาเห็ดบอก
เฮ็ดอีหยัง มีแต่ป่าเขาหา
อย่าลืมสั่งซื้อ
สีที่ไหนเราไปหาป่าตาม
อ่า
น้ำไหลขนาด
แต่คุณเกี่ยว
ฮะ
ทีนี้ก็ยังคงหลับอยู่นะฮะ
แม่พูดว่าเสียงที่เรา รออยู่
ยาสิบดิ
เอ้า พี่เปิดไฟแล้วเหรอ
เริ่มพันแบบ
ข้าวให้ลุงกิน
ผมจ้างผมจ้าง จ้างหลานมาคนเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าไง โก้บอกโก้
หาแล้ว
แอดมินกินหมดแล้ว
ลุงลุงลุง
ข้าวไม่ได้กินแอดมินกินแล้ว
ขอให้ได้กินแอดมินกินแล้ว
โอ้ยังเหลือ
เราร่วมหมดแล้ว
ค่าจ้าง ไม่งั้นแม่ไม่เติมเห็ดให้
เอาเขาเหรอ
ขายลมหนาวบอกว่า
ไม่เข้ากินข้าวแล้วเฮ้ย
หมายเลขเจ็ดน้ำโม
ข้างในข้าวอยู่ข้างหลัง
ออกจำหน่ายเมื่อไหร่ ลงไม่อร่อยเนี่ย
กิน
ไปแล้วกินไปตีไปต้องกินนะ
ขาว
ยังคงหลับอยู่กินไปตีไปด้วย
ให้น้องพลอยมากินใช่เวลากินข้าวด้วยใช่ไหมข้าวได้เลยได้เลยนะ
มีดมีด
สามคนเลย
มีด
มา
โอเคโอเค
สวยคืออะไร
ส้มส้มส้ม
รอรอสั่งก่อน
นี่นะแซ่บเด้อซุปซีมือ
กินไปตบไปนั่นน่ะ
หมากินแกงให้เราลงด้วย
ครับป้ากินแล้วแกงให้โง่นะ
มากินข้าวแล้วพ่อ
เห็ดละโงกหาย
กินเก่งกินยางแกงกินเห็ดโฮ
ยังไม่กินเลย
แกงให้ตู้เนี่ย
นี่ลูกหา
แบ่งแบ่งไว้แล้ว
ไม่เหรอ
ใส่ถ้วยไว้ในตู้ใครเอาแกงเห็ดละโง่มากิน
เอาแล้ว เอาแล้ว
แล้ว เดี๋ยว
ใครเอาแกงเห็ดละโง่มากิน
เอาแล้ว
เจเจเจอันนี้เจ
ใครเอาแกงเห็ดละโง่มากิน
เอาแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับก้อย
เอาไปก่อนนะ
เห็นไหม
โอ้แสดงว่าคนข้างหลังหรือเปล่า
ไม่ไม่นะหมดน้ำคนนี้
บอกว่าเอาไปกินเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ลุงทอดแล้วนะ
จะเอาไว้ใส่ค่ะ
ให้เขาทำเลยอ่ะ
อ่าผมมีคนหลับเลยผมกิน
มีอะไรนะที่เขาอ่ะ
เอาเลย
ไปเห็นนี่บอก
ใส่
กัปตัน
ว่าพ่อ
ทำกล่องทำอะไรเสร็จ
ที่ขาไป
ฮะ
กัปตันมารับมาเลย
แล้ว
พ่อฟื้นบอก
เรียบร้อยนะ
โอ้ พวกไปใส่ไปพวกเปิดไปลูก
ทาลานด้วยนะเรียบร้อย
ก็ไม่รู้คนก็มาก็ไม่เห็น
กำลังจะทำ
พอจะเปิดปิดเสื้อก็เปิดแล้วเปิดอีกประมาณ นี่นะนี่นี่หนูจะเอาอะไรให้ดูนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อะไร
ที่
เต้น
แกงไหม
ไม่เชื่อ
ที่มัน
อะไร
ทานได้ที่เป็นไฟเนาะจะได้
ที่ไม่เชื่อนะหนูจริงๆไงมีขาด้วย
จะได้มีส่วนร่วมด้วย
เก็บยังมาแกง
ลองกินไทยต้มไทยครับผม
เก็บเห็ดมาลูก
น้องเตยน้องพลอยน้องโอมน้องมนเอาแล้วมาหมดแก๊งจำปาเลยตอนเนี้ย
ซื้อมาแกงไหม
อันนี้มันออกไปสี่ดอก
ต่อไป
เออน่ะเอามาใส่เลย
ล้อสั่งเอาป้าหลานช่องโกโก้
ไงบ้างเห็นไป
มีหลายอย่าง
โอ้โหไม่น่าจะเชื่อ
ที่แต่ว่า โดดมาเนาะ
มวลน้ำมหาศาล
ไม่มีนายบอกไม่มี อย่าใส่ร้าย
ให้กับน้ำมนต์แม่
เนี่ย
น้องโอม
นั่งไปต้นเนี่ย
นะ
ดีครับวันนี้ครับ
มา
ความสนานครับ
ที่ขายแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ไม่เอาล่ะ
นะ โปรแกรมนะ
แล้วไอเดียด้วย มามาทั้งแก๊งเลยวะเนี่ย
แก๊งมือเหรอน้องพลอย
เรียกมาทั้งแก๊งเลยเนี่ย
น้องพลอยคนหนึ่ง
เดี๋ยวรอให้กล่องเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกัน
เป็นเป็นภาษาของคุณจุนไทยนะทุกคน
กล่องอะไรเสร็จแล้วก็
โอเค
จะสั่งผลิตนะ
เที่ยว อยากเห็นโป๊ก
ทำงานจำปาดงจ้า
เห็นโป๊กบอก
ซีเอสเอสรังสู
โอ้ยบ่แม่นหนูนี่นะ
อร่อยด้วยค่ะ
สัตว์อันนี้บ่แม่นเลย
ค่าจ้างนะ
อ่ะ ว่าผิดแล้ว
ทำงาน ทีแรกบอกว่าแม่เติมเน็ตให้นะถ้า
นี่เห็ดขอพร้อม
ไหน
ถ้า
เนี่ยข้างในเนี่ย
ถ้าไม่ยอม
ไหนเห็ดพอ
ยอมแม่แม่จะไม่เติมเน็ตให้นะ
นี่เห็ดขอพร้อมไม่ใช่ยำแตกก็ดิ
จบกันทุกคน
ยำแตกปะเลย
ไม่ขายกาแฟแล้วสั่งโกโก้ค่ะ
เห็ดพอโอ้ย
เห็ดขอ
ลงไปไหมเนี่ย
ว้ายข้าบ้าบอกเขาแกงแม่แล้วแกงแซ่บ
มันไม่ได้เห็ดปวก
นี่การหาเขากินได้ของกู
ซอสใช่ไหม
เขารับเขารับพ่อลูกนะ
นี่ยังไงโบกมือเนี่ย
เบิ้งป้าเบิ้งป้าเป็นไง
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ
เห็ดมือเลย
ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะตอนนี้ก็ท้องฟ้านะคะขาวโพลนไปหมดเลยแสดงว่าฝนตกหนัก
เดี๋ยวไปแอบชมที่บ้านดีกว่าจะให้ลูก
ทุกพื้นที่เลยนะคะ
ลูก ทานก่อนแล้วจะถ่ายคลิปลง
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ